ไปเลยดีกว่านะครับมาเดี๋ยวเชิญเฮียเลยดีกว่าเฮียสวัสดีครับเฮียครับ
ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับโอ้โห
เชิญเลยค่ะ
สวัสดี FC ทุกท่านครับนะฮะ
เฮียสุวิทย์ของเรานั่นเอง
วัน
โอ้โห
ครับ
พอเฮียมาปุ๊บตอนนี้80บ้านแล้วค่ะ
โอ้วันนี้ฮะได้เกียรติจาก One2Car นะครับมานะครับในช่องทาง TikTok นะครับ
ครับ
สำหรับ FC ของ One2Car FC ของรถบ้านสุวิทย์นะครับเฮียมีโปรโมชั่นดีๆเด็ดๆให้กับ
ครับ ครับ
FC ทุกท่านครับอย่างโปรนะครับ3 เดือน 3นะ
ค่ะ
ต้อนรับสงกรานต์เลยครับนะ
พี่อะไร ครับเป็นยังไงครับเฮียฮะ
ทุกคันนะส่วนลด 100,000 บาท
เฮ้ย
ว้าว
นะครับ
ส่วนลด100,000 บาทเฮียตอนนี้พอเฮียยิ่งพูดคนยิ่งเข้าค่ะตอนนี้
ครับ ใช้เงินดาว
200บ้านแล้วค่ะเฮีย
200ท่านใช้เงินดาวเพียง9 บาท
ออกรถ9 บาทพอ
ส่วนลด100,000ใช้เงินดาวน์9 บาทแล้วมีอะไรอีกคะ
ฟรีดาวฟรีจัดฟรีโอนทุกคันการันตีเรื่องโครงสร้างนะครับ
ครับ
นี
นะค่รับ
เราใช้ตังค์9 บาทนะเฮีย
ฟรีดาวน์ฟรีจัดฟรีโอน
ครับ ครับแล้วจุดเด่นของรถบ้านสุวิทย์นะครับ
ครับคืออะไรฮะ
นะ accessory นะแม็กใหม่ยางใหม่ทุกคันครับ
ทุกคัน
แม็กใหม่ยังใหม่อ่ะ
ทุกคัน ส่วนลด100,000แม็กใหม่ยางใหม่ทุกคัน
ออกไปต้องสวย
ฟรีดาวฟรีจัดฟรีโอนมันต้องหล่อหน่อยต้องสวยหน่อย
โอเค
เฮียเปิดร้านมากี่ปีแล้วเนี่ยดูประสบการณ์แน่น
นะครับครับ ผมเปิดมาแล้ว 28 ปีนะครับ
28 ปี
นะยังหนุ่มรอ
เอ้ยยังหล่ออยู่เฟี้ยวใครเห็นก็ว่าเฟี้ยว
เฟียวไหมเฟียวไหม นะครับ
โอ้โหทรงนี้นี่นะ
เพราะว่านะครับคุณภาพรถนะต้องมาก่อนนะครับ
ครับผม
โอเคค่ะงั้นเริ่มเลยดีกว่าค่ะเฮียคันแรกที่เตรียมไว้
นะ คันแรกนะครับ ส่วนลด 100,000 บาทมานะครับเป็นยาริส5ประตูตัว X นะครับนะฮะราคาตั้งอาจจะดูแพงนะครับ 579,000 บาท
579
ตามที่คุยไว้เลยครับลดไป
ครับ
100,000 บาทนะ
เหลือ 479คันนี้
479 ปี 2021 รถมาอยู่ประมาณ 900,000 กว่าบาท
เดี๋ยวขอดูนี่นะเฮียโทษทีนะ
เชิญครับนะครับ
คันนี้รุ่นย่อยเป็นตัว
ตัวท็อปสุดครับตัว X ครับ
พรีเมียม X โอเคพรีเมียม X 1.2 นะครับผมตัวนี้เป็นตัว 1.2 นะคุณผู้ชมครับ5ประตูนะฮะ
ครับ
ข้างในนี่โอ้อ๋อตัวเป็นได้เบาะอันนี้เบาะเดิมนี่
น่าเห็นไหมตัว X เห็นไหมครับนะฮะบอกจากโรงงานแล้วพวงมาลัยเดิมยังมีอยู่นะครับ
ตัว X ครับผม
อันนี้ใส่สวยๆให้กับแฟนเพจ
พวงมาลัยแต่งแต่พวงมาลัยเดิมของโตโยต้ามีอยู่เปลี่ยนกลับได้เปลี่ยนกลับได้
มีอยู่ครับนะฮะ ครับ
หรือใครอยากได้นี้ไปก็แล้วแต่
ครับผมนะฮะ black roof หลังคาเห็นไหมหลังคาดำนะครับ
หลังคาลำแบ็ค
นะครับ
นะฮะ
เอาเป็นว่านะครับถ้าชอบยาริสนะฮะราคานี้ไม่ผิดหวังส่วนลด 100,000 บาทใช้เงินดาวเพียง9 บาทการันตีเรื่องคุณภาพนะครับอีกโครงสร้าง1
ครับ
ปีประกันภัยอีก1 ปี
โอ้โห
นะครับ นะครับเห็นไหมครับ
สี
นี่
การันตีโครงสร้าง
อันนี้ ผมจำได้ว่าสีเนี้ยต้องเสียตังค์เพิ่มนะ
ครับนะสีพิเศษนะครับแล้วก็เดิมทุกชิ้นนะครับนะฮะวันนี้วันทุกค้ามาทั้งทีนะครับจัดรถสวยๆต้องให้นะครับ
สีแดง TR ครับเฮีย แล้วแม็กใหม่ยางใหม่นะ
นะครับผมฮะแล้วถ้าเกิดไม่ชอบนะครับ
เฮียคะ
ครับ
เปลี่ยนได้
ผ่อนเท่าไหร่คะคันนี้
ผ่อนเท่าไหร่นะครับ
ฟรีดาวน์ตกผ่อนประมาณเท่าไหร่แสนละ 2,000 กลมๆประมาณ 8-9,000 จริงๆผ่อนยาวนะอันนี้ปีอะไรได้แค่นะโทษที
ประมาณ 9,000 บาทนะครับ 9,000 นะครับ ปี 21ครับปี 21นะฮะ
ปี 21 ผ่อน 84 งวดได้นี่
8,000 ได้ 8,000 ได้นะฮะ
8,000 ได้อยู่นี่นะฮะ
ถ้าชอบมาเลยครับนะฮะนะจองนะครับใช้เงินดาว9 บาทนะครับนะฮะแล้ว
จอง9 บาท
นะครับนี่นะ กระซิบนิดนึงเลยนะครับ
ยังไงเฮียฮะ
เพราะว่าวันลูกค้ามาทั้งทีต้องยิ่งใหญ่นะครับนะฮะผ่อน36
ครับ
เดือนนะทำ 0%ให้36
อ่ะ
เดือนเลย
ว้าว
ปีไม่เสียดอก
เดือนนะเฮีย
ไม่เสียดอก
ป้าย 579ลดให้เลย100,000 ฟรีจัดฟรีโอนมีประกันให้ด้วยปีหนึ่งแล้วก็ถ้าวันนี้ผ่อนแค่36
ครับ ครับผม ครับ
เดือนให้ดอกเบี้ย0 บาท
0 บาทครับ ตลอดสัญญาเลยนะ
นี่
ตลอดสัญญา
ได้เครดิตจากแบงค์แต่ไม่ต้องจ่ายดอกให้แบงค์
ใช่ครับผมฮะ
โคตรดีเลย
อันนี้เดี๋ยวรถบ้านสุวิทย์จัดการให้นะครับ คันต่อมาครับนะฮะมาดูกันครับนะฮะ
รถเยอะรถเยอะต้องรีบไปนิดนึงรถเยอะ
ถ้าเป็นรถกระบะตัวยกสูงนะครับ
ครับ
เหมือนเดิมครับส่วนลด 100,000 บาทนะครับเงินดาวใช้เพียง9 บาทฟรีดาวฟรีจ่ายฟรีโอน
ครับ
นะครับแล้วก็สิ่งสำคัญครับเห็นไหมครับรองเท้า
ยางใหม่
ต้องใหม่นะครับภาษาศัพท์วัยรุ่นศัพท์พ่อค้านะครับ
นี่
ครับ
เขาเรียกรองเท้าครับ
เปลี่ยนรองเท้าใหม่
นะครับยางใหม่ๆยังไม่แก่ดอกนะครับ
ครับ
มูลค่า 30,000 40,000 50,000 แถมให้ฟรี
อ๋อ
นะครับแล้วสิ่งสำคัญครับรถทุกคันของเฮียสุวิทย์นะครับการันตีเรื่องไมล์แท้
ครับเฮีย
นะการันตีเรื่องโครงสร้างนะครับนะ
มีคนคอมเมนต์ว่ามีแบบซิ่งซิ่งเลยไหมขอแบบซิ่งซิ่งเลย
โอ้ ซิ่งตอนนี้มีน้อยครับ
ซิ่งตอนนี้มีน้อย
เหตุผลเพราะว่าตอนนี้ครับธนาคารครับอยากได้รถเดิมๆมา
อ๋อมันจัดง่ายกว่า
กระซิบมาหาเฮียที
เออ
อยากซิ่งขนาดไหนเอารถเดิมๆไปก่อนแล้วเรามาซิ่งงาน
เดี๋ยวค่อยมาแต่งกันจัดผ่านก่อนจัดให้ผ่านก่อน
จัดภายกัน
งั้นขอคันนี้ก่อนค่ะต่อเลยค่ะเฮีย
ครับ นะครับ ถ้าเป็นสมัยก่อนนะเฮียสุวิทย์นะครับดัง
ยังไงเฮีย
วิทเรนโบว์ไง
โห
สมัยก่อนนะอย่างนี้อยากได้สีแดงอยากได้สีเหลืองอยากได้สีน้ำเงินอยากได้สีทางเรนโบว์เฮียสุวิทย์จัดให้หมดนะครับ
เปลี่ยนเลยนะ
นะจะโหลดเตี้ยติดดินหรือสูงอะไรเงี้ยให้ได้หมดนะครับ
ครับแต่ตอนนี้แบงค์บอกถ้าจะจัดกับแบงค์ขอเดิมก่อน
ขอเดิมก่อนครับ
จัดผ่านเดี๋ยวค่อยไปแต่ง
จัดผ่านแล้วจัดให้เลยนะครับ
ได้ค่ะขอต่อค่ะเฮียคันนี้เป็นยังไงบ้าง
อ่ะคัน
คันนี้นะครับนะฮะภายในเป็นเบาะหนังนะครับแล้ว
ครับผม
ราคารถก็ส่วนลด 100,000 บาทนะครับจากราคาตั้งนะครับ 539,000 บาทลดไป 100,000 นะครับ
เหลือ 439เลยเฮีย
ค่ะ
439ผ่อน 7,000 ตลอดสัญญา
นี่เลยเฮียคอมเมนต์เขาบอกว่ามี
อ๋อ
ครับผม
ผ่อน 7,000 บ้างไหมนี่เลย
นี่นะ 7,000 แล้วตลอดสัญญาครับนะ
คันนี้ 7,000 ตลอดสัญญานะคะ
ทำได้ทำได้
ทำได้ครับนะฮะ
Toyota Revo Cab
แคปเปิดได้นะครับตัวยกสูงของโตโยต้าเรียก
เป็น open cab มันเป็น open cab
Prerunner
Prerunner
นะครับ
ตัวนี้เป็นเหมือนถ้าเกิดเป็น J แสดงว่าเป็นเหมือนตัวเริ่มต้นของตัวยกสูงนั่นแหละถูกไหมเฮีย
ครับผมฮะใช่ครับใช่ครับ
นะครับผม จริงๆของเดิมถ้าจำไม่ผิดผมจำได้ว่าเป็นเบาะผ้า
ถ้าชอบรถแนวนี้นะฮะ น้องครับ
ครับผม
ของเฮียสุวิทย์นะคิ้ววงเดือนอย่างนี้นะครับ
ยังไง
คิ้ววงเดือนนะครับฝา GT นี่ครับจัดให้ด้วยนะครับ
จัดได้
ใช้เงินดาว9 บาทเหมือนเดิมนะครับเหมือนเดิม
เหมือนเดิมไม่ได้บวกอะไรเพิ่ม
ไม่ได้บวกครับวันนี้นะครับโปรเดือน3/3 เข้าสู่เทศกาลสงกรานต์แล้ว
ครับเหรอ
ค่ะ
ให้เลยเพราะว่าอีก2
ให้ล่วงหน้าเลย
วันก็ข้ามเดือน
โหเฮียให้ก่อนเลย
เฮียมีคอมเมนต์ถามว่าแว่นเฮียเท่มากเลยขายไหม
ครับผม นี่ครับนะ
แว่นขายไหม
ขายเฮีย
เอางี้ดีกว่าครับ
ออกรถเดี๋ยวแถมแว่นให้
แค่มาเอารถออกรถอะไรเงี้ยสิพี่นะอกเล่อันนี้นะไปเลยครับนะ
เดี๋ยวเฮียถอดทีเฮียถอดจากหน้าให้เลย
โอเค
นะครับ
เฮียแถมให้เลยนะ
นะถ้าชอบของเก่าก็ถอดได้เลยนะครับแต่ถ้าอยากได้ใหม่ๆเดี๋ยวไปจัดให้น
นี่
ขอให้มาซื้อรถอ่ะ
ะ ขอให้มาซื้อรถนะครับก็ของเฮียนะมีหลายสาขาครับ
ครับ
สาขาที่เฮียสุวิทย์ไลฟ์กับวันทุคานะครับ
อันนี้สาขาเท่าไหร่ครับ
สาขาพัฒนาการ105นะครับ
อ๋อแล้วสรุปจริงๆเฮียมีกี่สาขาคะ
แล้ว ตอนนี้มีทั้งหมด4สาขานะครับนะ
โอ้
ที่ไหนบ้างเฮีย
สาขาที่เปิดมาแล้ว28 ปีนะครับคือสาขาถนนศรีนครินทร์นะครับ
ครับ ครับ
ศรีนครินทร์
ใกล้แยกลาซานนะครับ
อ๋อสาขาศรีนครินทร์สาแล้วมีสาขาไหนอีกคะ
สาขาที่2นะเทพรักษ์กม16 นะ
เทพรักษ์
อยู่บนตลาดนัดเรือบิน
อ๋อโอ้โหคนเยอะ
สาขาที่ 3
ที่นี่นะครับพัฒนาการ
ที่นี่นะพัฒนาการ
105แล้วสาขาน้องใหม่นะครับสาขาอ่อนนุชสุวรรณภูมิ
อ๋อ
อ๋อตรงนู้นตรงนู้นตรงนู้นเลย
อยู่ปากทางเข้าสนามบินสุวรรณภูมินะครับ
ว้าว เพราะฉะนั้นค่ะ100 กว่าบ้านที่อยู่กับเรามั่นใจได้เลยว่าเฮียสุวิทย์นะคะประสบการณ์มากกว่า
ครับ
28 ปีดังนั้นในเรื่องรถเนี่ยคือมั่นใจได้เลยเฮียเขาคัดสรรมาเป็นอย่างดีและที่สำคัญดูแลดีแน่นอนทั้งก่อนแล้วก็หลังการขายนะคะอ่ะ
ครับผม แน่นอนครับนะ
ไปต่อค่ะเฮียคันไหนอีกคะ
ไปต่อครับนะฮะ
เฮีย
ถ้าเป็น Ford Ranger นะครับ
ครับผม
ก็ต้องรถบ้านสุวิทย์อีกเหมือนเดิมนะครับนะฮะ
นี่เลย
Ford Ranger ของสุวิทย์นะครับมีทั้ง4ประตูตัวยกสูง
ครับ
ตัว cab นะครับ
ครับ
เรื่องคิ้ววงเดือนเรื่องฝาโปรงคาร์บอนหรือจะเป็นสติ๊กเกอร์เลือกคอนะครับทุกคันจัดตั้งให้หมดเลยนะครับ
ครับ ถ้าจะเอาบอก
แม็กใหม่ยางใหม่อีกหนึ่งชุดนะครับ
อันนี้ต้องให้
ส่วนลด100,000
ตัวรถ100,000ได้คันเท่าไหร่
นะจากราคาคันนี้นะครับเปิดดูหน่อยนะครับนะครับ
อันนี้ปี 18เนาะ
ราคาปี18นะครับ4ประตูรุ่น Wildtrak นะครับ Wildtrak ดูไงนะครับนะฮะมี rack บนหลังคานะครับเป็นตัวท็อปไฟหน้าเป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์ด้วยนะครับ
ครับผม จะไม่ใช่ไฟ
ครับนะครับจังหน้านะครับไทเทเนียมนะครับอย่างนี้นะครับ
ครับผม ครับเฮีย
ราคารถมาอยู่ประมาณ1,200,000 บาท
ล้านกว่า
วันนี้รถมา
มือหนึ่งนะ
เหลือ619,000 บาท
ว้าว
พันครึ่งนะ
อีก 100,000ลดไป100,000 เหลือ
อีก 100,000
519,000 บาทผ่อนตลอดสัญญา 9,000 บาท ได้4ประตูนะครับ
9,000 ปี
Wildtrak แล้วนะครับเหมาะสำหรับคนขี้เมื่อย
ยังไงเฮีย
เมื่อยยังไงครับเกียร์ออโต้ไง
อ๋อเกียร์ออโต
ไม่ต้องเหยียบค้ลัตช์ไม่ต้องเหยียบคลัตช์นะครับ
ออโต้
ไม่ต้องเหยียบคลัตช์นะครับคันนี้
อีกอย่างที่ดูว่าตัว Wildtrak เป็นเบาะ Wildtrak
Wildtrak นะครับมี rack บนหลังคานะครับนะฮะนะสีส้มเป็นสีพิเศษนะครับมีนะฮะ roll bar ไฟเบอร์หลังอีกนะครับ นี่ครับถ้าเป็น Ford Ranger นี่เฮียสุวิทย์เยอะมากแล้วขอเป็นหนึ่งนะในตองอูนะครับ
เฮียปีใหม่ด้วย
ฟอร์ด ปีใหม่ๆรถสวยๆนะครับตัวยกสูงเลยเฮียสุวิทย์มีเยอะมากนะครับ
คอมเมนต์บอกว่ารถเยอะมากสวย ทุกคันเลยค่ะ
ครับ นะฮะ
ถูกใจทุกคัน
แล้วคนอยู่ข้างๆก็สวยด้วยนะครับนะ
ไปทั้งผมใช่ไหมฮะ
ใช่ครับนะครับนะฮะ เอา
เฮียเยอะเหมือนกันนะนี่เฮีย
เยอะครับนะฮะแล้วก็สิ่งสำคัญครับ
ครับ
ตอนนี้นะเราเน้นเรื่องคุณภาพนะครับในเรื่องของแถมนะครับแม็กใหม่ยางใหม่นะทุกคันแล้วตอนนี้นะลายแม็กอยู่มีประมาณ 24ลาย
อ๋อเลือกลายเองได้ใช่ไหม
เลือกลายได้ครับนะฮะ
เลือกลายเองได้
เลือกแล้วเสร็จนะครับยางเตี้ยยางสูงยางขนาดไหน
อยากได้แก้มแบบแก้มเล็กแก้มแคบแก้มกว้างว่ากัน
ได้ จัดให้นะครับ และสิ่งสำคัญ
เฮียลูกเพจถามว่าปีใหม่นี้ต้องจุดพลุฉลองไหมคะ
คนละปีใหม่ครับหมายถึงว่าปีใหม่ๆ
โอ้โห <laughs> ปีใหม่ไทยปีใหม่ไทย
คนละปีใหม่
อ๋อ
นะ
แต่ก็ใกล้จะสงกรานต์ไง
ครับร้อนนี้นะครับเดี๋ยวชุ่มฉ่ำแน่นอนครับ
โอ้แล้วสงกรานต์คนออกพิกอัพกันเยอะนะเฮียนะ
นี่
ครับนะ
เดี๋ยวย้ำโปรให้นะคะใครที่อยู่ที่นี่อยู่กับเฮียสุวิทย์ค่ะวันนี้ทุกคันเฮียลดให้เลยไม่ต่ำกว่า
ครับ
100,000 บาท
จากราคาป้ายนะ
ใช่ครับ
และยังไม่พอนะคะออกรถใช้เงิน9 บาทฟรีจัดฟรีโอน
สมัยก่อนเนี่ยจะเป็นอย่างนี้นะ
นะคะ
ดาว
เฮียมีคนถามว่ามีโปรกระบะแถมโอ่งน้ำรับสงกรานต์ไหมคะ
<laughs>
เอางี้นะครับ โอ่งอ่ะให้ได้อยู่แล้วครับของเฮียที่จัดหนักไปกว่านั้นอีกครับหลังคามูลค่า 50,000 บาทติดตั้งให้ฟรี
โอ้โห
เฮียบอกโอ่งนี่เรื่องเล็ก
นะครับเจ้าโอ่งราชบุรีลายมังกรก็ได้นะ <laughs> ครับผมฮะ
คอมเมนต์บอกว่ารถสวยเซลล์บริการดีมากค่ะ
โอ้โหขอบคุณมากนะครับ
นะคะ
เราต้องเคยมา
ตัวลอยเลยเนี่ยนะครับมีความสุขครับนะ
แสดงว่าต้องเคยมา
ไหนเฮียไปคันไหน
รถถูกรถ
ซิตี้อย่างนี้นะครับซิตี้อย่างนี้นะครับ นะครับ คันนี้นะครับขอดูใบสคบหน่อยนะครับนะฮะ
ได้ครับเนี่ย
ใบสคบนะดูหน่อยครับนะฮะคันนี้เกียร์ออโต้นะครับสีขาวจั๊วหน้าเจ๊ยกอันนี้ นะลายสวยๆ
คันนี้ราคาป้ายมัน 349,000 บาท
คือส่วนลดอีก100,000 เหลือ
ให้อยู่เหรอ
ครับให้อยู่เหลือ200,000ต้นๆนะครับ
โอ้โห
เนี่ยผ่อนตลอดสัญญา 3,000 บาท
ก็ยังให้อยู่นะ
ตลอดสัญญา 3,000 บาทนะครับแฟนเพจที่รักอยากได้ 3,000 มาครับนะเฮียสุวิทย์จัดให้นะครับอันนี้เป็นคันแรกนะแล้วก็
ครับ
จะเป็นพวกสวิฟอย่างนี้ครับนะฮะ
ปีใหม่ขึ้นมาหน่อย
สวิฟนะ
นะฮะหรือจะเป็น
มัน2010
ยาริสนะครับ
ปีใหม่ขึ้น
นะครับ ย้ำกับแฟนเพจแล้วกันวันนี้วันดูคามาเฮียสุวิทย์ลดพิเศษได้เต็มที่อยู่แล้วทุกคันเนี่ย700กว่าคันเนี่ยครับส่วนลด 100,000 บาท
เดี๋ยวเฮียมีคันนะขออีกที
700กว่าคันครับ
เฮียมี700คัน
ครับผมฮะ
โอ้โห
นะครับ
ดูยังไงหมดเนี่ย
นะฮะนี่อย่างคันนี้ครับ
คัน
เมื่อก่อนคันละ 1.2 ล้าน
ไอ้คันนู้น
เนี่ยคันนี้ครับสเปควาก้อนเนี่ยครับ
มาก้อนอ่ะไปดูรถ MPV บ้าง
1.2 ล้าน วันนี้ ตั้งอยู่300,000ต้นๆจะขายจริง 219,000 บาท
200,000เท่าไหร่นะเฮียนะ
19,000
219
แล้วดูสภาพรถ อะไรนะจ๊ะ
มีสวิฟขอดูสวิฟ
สวิฟหน้าสวิฟหน้าสีแดงนะครับนะฮะ
มีสีอะไรบ้างเฮียสวิตตอนนี้พอจำได้ไหมในสต็อก
ก็มีแดงมีขาวมีน้ำเงินนะครับนะฮะ
แดงขาวน้ำเงินเนาะแต่ที่อยู่สีแดง
นะฮะแล้วแจ๊ส 5ประตูก็เนี่ยแนวนี้ครับแจ๊ส GK ขาวแดงนะเทามาด้า3นะครับหรือว่านี่แจ๊ส
เฮีย
GGE
G
เนี่ยอย่างเงี้ย
ค่ะคุณตุ๊กตุ๊กที่ถามหาสวิฟ
ครับ ครับ
ใช่ไหม
นะคะคันนี้เลยปี 2015 ค่ะรา ค่ะป้ายเนี่ย 419,000 บาทแต่เฮีย
ตัว RX นะ
บอกแล้วว่าวันนี้ลดราคาจากป้ายเลย
ครับ
100,000 บาท
ครับ
เหลือ 319,000 บาทนะคะ โอ้
ผ่อนเดือนประมาณ
โหลดเยอะมาก
5,000 5,000 5,000 ตลอดสัญญาได้เลยนะครับนะ
5-6 พันอะประมาณนี้ 5,000 กว่า มาบุกมอไซค์ใหญ่ๆนะเฮีย
แฟนเพจครับ
ดูข้างในไหม
แล้วก็ นะดูข้างในได้ไหมครับชอบแบบไหนแนวไหนแจ้งเฮียสุวิทย์มานะครับ
ข้างในหุ้มเบาะหนังให้ละ
หาคู่บ่อหนังลายแม็กนะฮะเป็นลายแม็กซิ่ง
ของเดิม ผ้า
ระหว่างสองคันนี้
RPH1
โอ้ย
ค่ะเฮีย
ครับผม
ลายนี้บอกตรงลายนี้ดังนะผมสมัยก่อน
ดังครับ
นี่
ครับ
RPS 1
ระหว่างสองคันนี้ค่ะมีคอมเมนต์ค่ะเฮียถามว่า Fortuner ที่ร้านเฮียเริ่มต้นเท่าไหร่
ไปแล้วนะครับ
Fortuner ออกไปสาขานู้นแล้ว
ไปแล้วอ่ะมาดูรถคันละแสนดีกว่ามานะ คันละ100,000 บาทคนที่แบบเบี้ยน้อยหอยน้อย
แสนกว่าบาทพอ
แสนเดียว
ไหนคะไหนคะ
โอ้เฮีย ขอโทษนะคันนี้นี่โคตรคลาสสิกเลยนะดราก้อนเนี่ย
นะครับครับ นี่เขาเรียกดากอนไอ
คันนี้
สมัยเฮียเป็นเซลสมัยเมื่อ
โอ้
10 ปี40 ปีแล้ว
คันนี้นี่สมัยผมยังเด็กๆอยู่เลยเฮียผมจำได้โฆษณาทีวีมีมังกรเลื้อยออกมาด้วย
ครับ เฮียเป็นเซลล์วิสุสมัยปี
ครับ
นี่
2528 นะครับอันนี้ปีอะไร 68 40 ปีแล้วโอ้โหเป็น
ครับ
40 ปี
ไง เฮียสุวิทย์นะครับก็เลยการันตีเรื่องความเก๋านะครับการันตีเรื่องคุณภาพนะครับนะฮะดีจริง
ครับ ครับ
นะครับไม่ต้องกลัวนะซื้อรถบ้านสุวิทย์นะครับ บริการหลังการขายนะครับบางที
ครับ
คอมเมนต์บอกว่าคันเขียวเฟี้ยวมากครับผม
ลูกค้าอาจจะไม่ทราบ นี่โหสมัยดังมากเลยนะครับ
เขียวกันนู้นใช่ไหม
ไหนเขียวไหนอ๋อเขียว
นี่
โอ้เขียวแป๊ดเลยฮะ
นี้
นะเมื่อก่อนนะครับต้องมีฝาคาร์บอนแม็กใหม่ยางใหม่เบาะเลคโลนะครับเอาเป็นว่านะครับวันนี้นะครับ
เราต้องติดเกจอย่างนี้
วันลูกค้ามาอย่างนี้แล้วนะครับอยากได้ฝาคาร์บอน
ทุกคนอย่าเป็นห่วงหลวงพ่อซาราโมนิกจะหลุดแล้วครับ
อยากได้ อ๋อ
เหรอจะหลุดเหรอ
หาไม่เป็นไร
ยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่
ยังอยู่ครับนะฮะ
ยังอยู่ยังอยู่ คอมเมนต์บอกว่าสวยมากเลยครับ
อันนี้สีทำมาแน่ๆเขียวแป๊ดเลยนะฮะ
โอ้
ครับนะฮะนี่ฮะถ้ารถแนว 200,000 กว่าบาทนะครับก็จะเป็นวีโก้แชมป์ ไททันออนิวบลูพาวเวอร์ครับรถเราหลากหลายหมดนะครับ
โอ้ FD สีแดง
นะ
คันนู้น
ย้ำกับแฟนเพจครับ น้องครับถ้าเป็นรถตอนเดียวนะวันนี้นะ
ครับ
จะเป็นตู้ทึบนะฮะสูง2.10 เมตรมูลค่า 50,000 บาท
ครับ
ติดตั้งให้ฟรี
อันนี้สำหรับสายเชิงพาณิชย์
เชิงพาณิชย์นะฮะ
เขาคงเท่าแก่อยากได้รถไปใช้ในกิจการ
เดี๋ยวผลไม้นะครับมะม่วงก็มามังคุดเงาะทุเรียน คอกรั้วเผาลอยติดตั้งให้
ติดทำให้หมดเลย
ทำให้หมดเหมือนกันครับส่วนลดเท่าไหร่นะส่วนลด100,000เงินดาว9 บาท
อ๋อ
ทำได้จริง
ให้หมด ให้จริงครับ ขาย
ไม่เฮียก็
มีพี่ภูมิมีคอมเมนต์ค่ะ
น้องเบลว่าไงฮะ
บอกว่าสวยมากเลยครับ
จ้า
แล้วเขาก็บอกว่าพี่เสื้อแดงสวยครับ
นี่
อาจจะแดงนี้
เราแดงด้วยกันทั้งคู่
แดงไหน
เรา
แดง
ดี
แดงด้วยกันทั้งคู่นะ
ไหนคะ
เฮียปกติเวลารถปิกอัพเนี่ยถ้าเกิดต่อเติมตู้อะไรพวกนี้โดยปกติเลยเนี่ยเวลาจัดไฟแนนซ์มันจัดรวมไม่ได้มันต้องจ่ายเพิ่มแต่เฮียทำได้เหรอ
ทำได้ครับ
ผมเห็นเขาออกกันที่อื่นต้องดาว
คืออย่าง
2-3 หมื่นนะ
อย่างนี้ครับเดี๋ยวนี้ครับบางทีเราก็จะ ใส่หลังคาทีหลังก่อนถ่ายรูปไม่มีหลังคา
อ๋อ
อ๋อครับ หรือถ้าลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดนะครับอันนี้ก็ซิปเลยนะครับคุณพี่ครับน็อตยังใส่ไม่ค่อยดีนะเดี๋ยวคุณพี่ถ่ายรูปส่งไฟแนนซ์นะครับคุณพี่เอาหลังคาลงก่อนนะครับ
อ๋อ
<laughs> โอ้เฮียกระซิบสดังเชียว
มาแล้วค่ะมี FD ราคาไม่ถึง 200,000 ไหมพี่ภูมิ
FB หรือ FD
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 FD Dog มานะครับ
ตัวที่มีอยู่อันนี้ FD
มีอยู่คันนึงเนี่ยสีแดงในจอดอยู่ FD
FD Dog ครับสีแดงคันนี้
สีเทาด้วยเนี่ย
นะแสนกว่าบาทครับนะฮะ
ก็ใส่ก็บาทอะ
เนี่ยแสนกว่าบาทครับเอาไปเลยครับไปถึง200,000ครับเอาไปเลยนะคันนี้นะครับ
หน้าป้ายมัน319นะเฮียนะ
ว้าว
319 รับแสนหนึ่งเหลือ 219 แต่วันนี้มากับนะวันทุคา
เหลือ 219 ครับเฮีย
เยสวิตพิเศษให้ลดไปอีก 30,000 เหลือ 189,000 บาท
189พอ
นะครับ
189
ส่วนคันนี้นะครับส่วนคันนี้นะครับคันนี้นะครับ
ไปเร็วมากมาปุ๊บปั๊บเลยอ่ะคันนี้
คันนี้ได้แม็กใหม่ยางใหม่
นี่ TE 37
ขอบ17นะขอบ17นะครับนะฮะ คันนี้ก็ 299,000 บาท
ครับ
ลดไป100,000เหลือ 199,000 บาท
ปี2008
2,800สำหรับลูกค้าวันทุคาลดไปอีก 20,000
โอ้
เฮียค่ะมีคนถามว่ามีรถราคา
178
179,000 บาท
ถูกสำหรับนักศึกษาใช้มีไหมคะ
อ่ะคันนี้ได้เนี่ยแสนกว่าบาท
เนี่ยแสนกว่าบาทเนี่ยเยอะเลยครับนะฮะ
พวกนี้แสนกว่าบาทหมดเลย
อ่า
เอางี้เฮีย
นี่
เอางี้ first ผมว่าคอนเซ็ปต์นี้
ครับผมครับ
first jobber เงินเดือน 15,000 เพราะฉะนั้นค่างวดเนี่ยขอต่ำ 6,000 แต่ขอเป็นรถปีแบบ 16 17 ขึ้นมาหน่อยได้ไหมเพราะว่าปีลึกเกินไปกลัวเรื่องการดูแลไง
ครับ
มิลาดล่ะมิลาดล่ะได้ไหมเฮีย
ระยะยาว
มีละได้ปี 2012 ก็ผ่อน 3,000 กว่าบาทนะ
อ่
โอ้
ครับ
าสบายสบาย
ผ่อนเบามากเลยอ่ะ
นะฮะ ฝากบอกนักศึกษานะฮะเหมือนกันที่สันไม้ครับ
นี่
3,000 กว่าบาทนะครับนะฮะ
3,000กว่าบาท
ฝากบอกนักศึกษาเป็นอย่างนี้ครับตอนนี้นะครับรถปีใหม่ๆเนี่ยฮะ
ครับ อ่า
ถ้าอยากจะได้ผ่อนไม่แพงมากนะครับเฮียสุวิทย์แนะนำก็
อ่า
มันก็จะเป็นรถอีโคคาร์นะฮะ
อีโคคาร์
เครื่อง 1,200 นะครับ
อ่า
รถที่จะขายได้นะครับก็จะมีซูซูกิเซียส
ครับ
นิสสันมาร์ชนะครับอาเมร่า
ครับ ไม่ล่า
มาด้า2สวิฟนะครับ
ครับผม
แล้วก็ปีลึกหน่อยนะฮะ
อ่า
พวก วีออส
อ่า
ซิตี้นะครับ
อันนี้ได้ 1.5
แต่มากับเฮียสุวิทย์มากับวันทุคาวันนี้เฮียสุวิทย์บอกได้ครับโปรทุกคันนะครับถ้าลูกค้ามาช่องทางนี้นะ
ครับ อ่า
วันนี้นะครับ
ครับ
เฮียสุวิทย์ให้ส่วนลด 100,000 นะครับย้ำนะครับแล้วก็ใช้เงินดาวน์เพียง9
ว้าว
บาท
9
โอ้โห
ฟรีดาวน์ฟรีจัดฟรีโอน
บาท แค่นั้นเลย
แล้วก็ประกันภาย
ประกัน
1 ปีประกันเครื่องยนต์1ปี
ประกันแถมด้วยอ่ะ อ๋อ
นะแล้วก่อนส่งมอบรถยนต์นะครับ
ครับเฮีย
อันนี้คือมาตรฐานรถบ้านสุวิทย์เลยนะครับ
เฮียทำอะไรบ้าง
หนึ่งครับฐานน้ำมันเครื่องให้นะครับทุก
ครับ
อืม
คัน
ของเหลวต้องดี
แบตเตอรี่ต้องใหม่
อ่า
แบตใหม่ด้วย
แอร์ต้องเย็น
อืม
วิทยุต้องติด
เช็คระบบไฟ
อืม
ยางต้องดี
ยางดี
อืม
ภาษีต้องไม่ขาด
โอ้
และสิ่งสำคัญทุกคันการันตีเรื่องโครงสร้าง
ครับ
นะครับไม่มีชนหนักพลิกคว่ำหรือน้ำท่วม รถดีมีคุณภาพที่นี่ครับ
คือเรียกได้ว่าออกไปอ่ะคนซื้อไม่ต้องจ่ายเลยเพิ่มแล้ว
สบายใจได้นะครับ
ไม่ใช่ออกไปแล้วต้องมานั่งเปลี่ยนยางต้องมานั่งต่อภาษี
ครับ
อืม
ไม่ใช่
ฮะแล้วสิ่งสำคัญที่คุยกันทีแรกนะครับ
ทำให้จบ ครับ
เราเป็น dealer A บวกๆนะครับ
ครับ
อืม
ก็เลยทำให้ลูกค้าครับผ่อน36 เดือนที่คุยไว้นะครับ
0%
0% นะครับนะ
0%
แถมดอกเบี้ยอัตราพิเศษด้วยนะสำหรับ 4 ปี
ฮะ ครับ
5 ปี
ครับผมนะฮะ
เริ่มต้นเท่าไหร่เฮียดอกเบี้ย2กว่า
2.79 ครับนะ 79นะครับนะฮะ
2.79 เขาเรียกว่าระดับ
อยากได้แนวไหนส่งไหนเราได้หมดนะครับ
เขาเรียกว่าเป็น dealer ระดับ
ได้เลยค่ะ
super preferred แล้วแต่แบงค์เรียกอ่ะ
ครับ <laughs> ใช่ครับใช่ครับนะฮะ
เอาง่ายคือหาลูกค้าแบงค์เยอะเขาก็จะให้อัตราดอกเบี้ยสุดพิเศษซึ่งมันก็จะเป็นผลดีกับลูกค้าที่มาซื้อกับเฮีย
ครับมาครับนะฮะ ครับนะฮะ
นั่นแหละนะฮะ
นะครับ
โอเค
ก็ฝากไว้นะครับ
ครับ
รถดีมีคุณภาพนะครับผ่านช่องทางวันทุคา
ได้ค่ะ
จำชื่อแบรนด์นี้ไว้ดีนะครับครับผม
เฮีย ไหนๆก็ไหนๆแล้วเดี๋ยวเรากลับไปตรง3 คันที่เรามีหน่อยดีกว่าค่ะ
ได้ มาอีกนิดนึง
เข้ามา
ได้ครับ
เดี๋ยวเราย้ำกันก่อนค่ะวันนี้เราอยู่ที่รถบ้านสุวิทย์นะคะวันนี้ค่ะใครที่เพิ่งเข้ามานะคะอยากจะบอกว่าคุณแคปภาพไว้แคปให้ติดเฮียบอกเลยว่าทุกภาพนะคะที่ติดเฮียหรือว่าติดบรรยากาศในไลฟ์เนี่ย
ครับ
แล้วก็มาติดต่อที่นี่นะคะทุกคันได้ส่วนลดไปเลย 100,000 บาทใช้เงินดาวน์เพียงแค่9
ครับ
บาทค่ะฟรีจัดฟรีโอนแล้วก็ประกันนะคะชั้น1เฮียเขาให้ด้วยแถมนะคะในเรื่องของโหแถมเยอะมากเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเปลี่ยนถ่ายของเหลวแบตใหม่ยางใหม่ล้อใหม่นะคะแล้วก็ยังมีในเรื่องของภาษีเฮียเขาก็ยังให้ด้วย
ครับเยอะครับ ครับ ครับ
ส่งฟรีทั่วประเทศด้วย
ฮะจัดส่งฟรีทั่วประเทศนะครับ
ที่สำคัญถ้าใครบอกว่าโอ้ยอยากผ่อนให้หมดเร็วๆนะคะผ่อนหมดภายใน36 เดือนเฮียเขาบอกว่าสามารถทำดอกเบี้ย 0% ให้ได้ด้วย
ครับยืนยันนอนยัน 100% ครับนี่ครับตัวที่อยากโชว์ครับนะครับน้องครับนี่ไงที่บอก
ครับ คันนี้
ฝา GT นะครับแต่
GT Off-Road นะ
จริงๆถ้าเกิดเป็นรถ standard นะครับฝาจะเป็นแบบโล้นๆอย่างนี้นะครับนะฮะเห็นไหมครับโล้นๆนี่คิ้ววงเดือนนะฮะติด
ครับ
ระดับ
ติดนี่ซุ้มล้อมาให้
นายพล4ไปเลย4บ้างนะครับสิ่งสำคัญครับ แม็กใหม่ยางใหม่
แม็กใหม่
100% นะครับนะฮะแล้วก็เหมือนเดิมครับส่วนลด 100,000 ใช้เงินดาวน์9 บาทนะครับฟรีดอกเบี้ยนะครับถ้าผ่อนไม่เกิน3 ปีก็ 0% ไป
ครับ
นะครับแล้วสิ่งสำคัญครับดูแลหลังการขายนะครับประกันภัยประกันเครื่องยนต์แล้วก็บอกหน้าทีแรกทั้งฐานน้ำมันเครื่องแบตเตอรี่ใหม่นะฮะภาษีไม่ขาดนะครับนี่ครับนะภาพ
ครับ
คันนี้
รวมของครับ
นี่เลยใครสนใจนะคะราคาป้าย
ครับ
519,000 บาทเฮียลดให้เลย 100,000 บาทค่ะสำหรับ
100,000 บาทครับ
Toyota Revo Cab นะคะ
แท้
ตัวพีรันเนอร์
2.4 E Plus Prerunner นะคะเหลือ
ครับ <laughs> แต่งให้อย่างนี้เลยนะครับ แต่งให้อย่างนี้นะครับสิ่งสำคัญครับแม็กใหม่ยางบานและยางตะลุยอย่างเงี้ยครับ นะโอ้โหเป็นไงครับ
ผมย้ำว่าทุกคันใช่ไหมที่เฮียให้แม็กใหม่ยังใหม่ทุกคัน
ทุกคันครับผมฮะครับผมฮะ
ให้ทุกคัน
เยอะมาก
นะฮะ
ออกจากที่ไปต้องหล่อ
ส่วน ครับต้องหล่อครับต้องเฟี้ยวครับนะฮะ นะ มีขนาดอีกครับแล้วนะ
เฮียขายเท่าไหร่ครับนะตัว RS ที่ขายรถไถรถไถ
RS นะครับ เดิมตั้งอยู่ 599,000 บาทนะตัวนี้ RS แท้นะครับ
ตัว1.0 อ๋อ
ลดไป 100,000 นะครับ
RS แท้ตัวท็อปเลยนี่
ลดไป 100,000 เหลือเพียง 499,000 บาท RS แท้ดูไงครับฮะอันนี้ครับง่ายๆครับนะฮะ
อ๋อ ครับเฮีย
นะ กระจกข้างต้องเป็นสีดำ ภายในนะครับหลังคาดำนะฮะ
ครับผม
แล้วก็นะครับ ไฟหน้านะจะเป็น9ริ้วนะครับนะฮะ9ริ้วนะครับ
แล้วก็เบาะด้วย
เบาะด้วยนะครับ
เบาะต้องผิวสัมผัสตรงหนังกึ่งทาร่าอย่างเงี้ย
เบาะก็ไปสีดำนะครับ แล้วก็คันนี้นะครับลูกค้าใส่แม็กนะ TE 105เป็นลายใหม่นะครับ
ครับ
แล้วเป็นแม็กจากญี่ปุ่นเลยนะครับ
อ๋อเหรอ
ไม่ได้แม็กไทยนะครับ
โอ
คัน้นี้ก็9 บาทนะครับ
ครับ
เที่ยวได้เลยครับนะฮะส่วนลดนะครับจากราคา 599,000 บาทลดไป 100,000 ครับ
ครับ
ครับแล้วก็36 เดือน
0 บาท
0%
0% เหมือนเดิม
ครับนะครับ
นี่ถือว่าราคาดีมากเพราะรถปี20นะ
ครับผมฮะ
ราคาดีมากราคาดีมากเร็ว
ครับ นะ
เยอะ
สวยมากนะคะ
ฮะ รักรถบ้านสุวิทย์น้อยๆรักนานๆเฮียสุวิทย์ขายรถดีมีคุณภาพกำไรไม่ใช่สิ่งสำคัญครับนะฮะเพราะเปิดมานานบ้างจากวันที่มีรถไม่กี่คันวันนี้มีรถประมาณ
ครับ ครับ
700 คันนะครับ
ครับ
ก็ต้องฝากนะครับขอบคุณนะ FC ลูกค้าต่างๆนะครับนะฮะ ที่ให้การสนับสนุนนะครับ
ค่ะเฮีย
ครับผม
ตอนนี้นะคะ
ครับผม
คนที่อยู่กับเราตั้งแต่ต้นจนจบนะคะ ตอนนี้อยู่กับเรา 140 บ้านนะคะต้องขอบคุณมากเลยค่ะเฮียขายังไงก็ตามค่ะเดี๋ยวเฮียช่วยบอกหน่อยว่า
ครับ ครับ
ปัจจุบันค่ะเฮียมีทั้งหมด 4 สาขา ย้ำให้อีกทีนึงค่ะ 4 สาขาอยู่ที่ไหนบ้างคะ
ที่ไหนบ้างอ่ะ
ได้ครับนะฮะสาขาแรกที่เปิดมาแล้ว28 ปีนะครับสาขาถนนศรีนครินทร์ครับอยู่ใกล้แยกลาซานนะครับ
อ่า
สาขาที่2นะครับสาขาเทพรักษ์กม16นะครับอยู่บนตลาดนัดเรบีน
ตลาดนัดเรือบิน
ค่ะ
ครับ
สาขาที่3ที่นี่ครับพัฒนาการ105จำง่ายๆครับ
ครับ ครับ
แล้วสาขาน้องใหม่ครับสาขาอ่อนนุชสุวรรณภูมินะฮะอยู่ปากซอยลาดกระบัง 42/2/3อยู่ปากทางเข้าสนามบินสุวรรณภูมิครับ
ครับผม
ค่ะทุกสาขาเปิดปิดกี่โมงคะ
อ่า
9 โมงเช้าถึง6 โมงเย็นครับนะฮะเปิดทุกวันไม่มีวันหยุดครับ
ครับ
และเฮียสุวิทย์นะครับ ยินดีนะครับต้อนรับ FC ทุกท่านลูกค้าทุกท่านนะครับเข้ามาดื่มกาแฟเข้ามาชมรถเข้ามาคุยกันนะ
ครับ ครับ อ่า
สัพเพเหระครับเรื่องรถยนต์การเมืองศาสนาได้หมดนะครับ
อ่า
ได้เลยค่ะตอนนี้นะคะ
ฝากไว้ครับ
คนยิ่งดูยิ่งเยอะขึ้นเรื่อยๆเลยค่ะพี่บูมค่ะต้องบอกเลยว่าวันนี้ค่ะ ใครที่เพิ่งเข้ามานะคะ แล้วก็ไม่อยากเสียสิทธิ์ค่ะฝากทุกคนแคปหน้าจอนะคะเสร็จแล้วค่ะทัก
ครับ
DM มาที่หลังบ้านของเราค่ะ ทุกคนที่มีภาพเฮียอยู่ในนี้นะคะ จะได้รับส่วนลดค่ะ 100,000 บาทค่ะ พร้อมทั้งการดูแลหลังการขายที่สำคัญคัญค่ะ
ครับ
ถ้าคุณสามารถผ่อนหมดได้ภายใน 36 เดือนค่ะ คุณจะได้รับดอกเบี้ยไปเลย 0%พร้อมกันนี้แล้วนะคะ เปลี่ยนถ่ายทุกอย่างค่ะเฮียเขารับประกันให้หมดเลยค่ะ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนถ่ายของเหลวนะคะ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง เปลี่ยนแบตให้ใหม่ แล้วก็แม็กใหม่ ยางใหม่ ล้อใหม่ค่ะพร้อมทั้งการรับประกันนะคะ
โอ้โหครับนะฮะ
ตัวเครื่องแล้วก็เกียร์ยาวนานถึง 1 ปี รวมไปถึงค่ะเฮียเขายังให้ในเรื่องของประกันให้อีกด้วยนะคะ
ครับผม
บอกเลยว่าสิทธิประโยชน์ดีๆแบบนี้ให้เยอะมากๆ อย่าลืมแคปหน้าจอแล้วก็ทักมาหลังบ้านเยอะๆด้วย
ครับนะ
มาเองด้วยตัวเองไม่ได้แบบนี้นะผมย้ำก่อนนะคุณต้องมาจากไลฟ์ของ
ครับ
One2Car เท่านั้นนะต้องแคปหน้าจอนี้แล้วมาแสดงที่หน้าร้านนะครับ
ครับผมฮะ ครับผมฮะ
โอเครถเยอะมากเอาเป็นว่าสะดวกสาขาไหนไปสาขานั้นถ้ารถอยู่คนละสาขาผมว่าเฮียน่าจะ service เอารถไปให้ดูได้
ครับ ครับผมฮะขอบคุณนะครับ
ไม่มีปัญหาหรอก
FC ทุกท่านนะครับขอบคุณทีมงาน one2car นะครับนะครับ
ขอบคุณมากครับเฮียครับ
ค่ะ
ครับนะ
ครับผม
โตไปด้วยกันรวยไปด้วยกัน
ครับ
นะครับแล้วลูกค้าได้สิ่งดีๆนะครับเพราะที่นี่มีรถดีมีคุณภาพชื่อว่า 99 รถบ้านสุวิทย์ถูกและดี
วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดี